OMG หมากคิมฉลองวิวาห์สุดโรแมนติกแต่จู่ๆเกิดเหตุไม่คาดคิด ชื่นมื่นสำหรับงานฉลองวิวาห์ของคู่รักพระนาง หมากปริญสุภารัตน์กับแฟนสาว คิมเบอร์ลี่แอน โวนเทมัสวันนี้ วันที่ 14 กันยายน 2566 ทั้งคู่จัดงานฉลองแต่งงานที่เลคโคโม ประเทศอิตาลี ซึ่งเป็นสถานที่แต่งงานในฝันของคิมเบอร์ลี่ งานนี้มีครอบครัวและเพื่อนๆเดินทางไปร่วมอย่างอบอุ่น โดยเพื่อนๆที่ไปร่วมงานได้ถ่ายบรรยากาศฉลองวิวาห์ออกมาให้ได้เห็นกันเรื่อยๆ นอกจากจะโรแมนติกแล้ว ยังอบอวลไปด้วยรักเจ้าบ่าวเจ้าสาวยิ้มแก้มเทปแตกเลยทีเดียว และในวันนี้มีฝนตกพร่ำๆลงมาด้วย ทำให้เขกหยิบร่มมาถือกลางขณะที่นั่งอยู่บนโต๊ะแต่ทุกคนสู้มากไม่ลุกหนีไปไหนเลย เรียกได้ว่าชุ่มฉ่ำกันทั่วหน้าไปเลย ก่อนหน้านี้คิมเบอร์ลี่ถึงขั้นเครียดจนร้องไห้เพราะกลัวฝนจะตกในวันวิวาห์ ทีมงานที่นี่ .com ขอส่งใจรัวๆให้บ่าวสาวขอให้งานราบรื่นนะคะ